มาทำความรู้จักกับแผ่นลามิเนตหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกคุ้นหูว่าแผ่น Marble ลายหินอ่อน การตกแต่งบ้านสไตล์คลาสสิกเนี่ยถือเป็นเทรนด์ยอดฮิตนิยมตลอดกาล เนื่องจากเป็นสไตล์ที่บ่งบอกถึงความหรูหราและรสนิยมของผู้ใช้งาน ปัจจุบันเนี่ยได้มีการประยุกต์การตกแต่งแบบผสมผสานความเป็นหินและก็ความคลาสสิกเข้ากับสไตล์อื่นๆ ให้ดูโมเดิร์นขึ้น ซึ่งก็ทำให้เกิดความลงตัวในรูปแบบที่แตกต่างกันไป และแผ่นลามิเนตลายหินอ่อนเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีในการใช้งานด้านการตกแต่งกันเลยล่ะแผ่นลามิเนตหรือว่าแผ่น Marble Board เนี่ยใช้ปิดผนังหรือว่า built-in ส่วนภายในบ้าน โดยแผ่นลามิเนตและยังสามารถดัดโค้งงอได้อีกด้วย ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้หลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น งานผนังโค้ง เคาน์เตอร์โค้ง นอกจากนี้ในแผ่นลามิเนตยังมีเทคโนโลยีเคลือบผิวแบบพิเศษที่เรียกว่า Hot Coating ซึ่งสามารถทำได้ทั้งผิวด้านและผิวมันวาวพิเศษ พูดถึงโทนสีเนี่ยก็จะมีโทนสีหินอ่อนทั่วไปเลย ก็จะเป็นสีขาว สีเทา สีน้ำตาล สีชมพู สีผสมขาว หรือว่าสีขาวขุ่นมีเส้นสีเทาเจือเล็กๆ ลวดลายนั้นก็จะมีลักษณะเป็นลายเส้นหรือมีผลึกผสมในอัตราส่วนมากน้อยไม่เท่ากัน ซึ่งหินอ่อนบางแผ่นเนี่ยอาจจะมีแค่โทนสีอย่างเดียวไม่มีลวดลายเลยก็ได้ ส่วนเนื้อหินเนี่ยความหนาแน่นของเนื้อหินเนี่ยก็มีความอ่อนค่อนข้างมาก มีคุณลักษณะที่ไม่ดูดซับน้ำและก็ไม่เก็บความร้อน แต่ชอบดูดซับความเย็น หากใครเนี่ยที่เอาไปตกแต่งภายในห้องที่ติดเครื่องปรับอากาศหรือว่าภายในมีสภาพอากาศที่ดีเนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียว ก็จะยิ่งทำให้ภายในห้องนี้เย็นเข้าไปใหญ่กันเลย ส่วนลวดลายหินอ่อนนี่ที่นิยมใช้กันเนี่ยก็มีลายขาวคาราล่า เขียวอิตาลี ครีมมาเฟล Golden Dragon หรือว่าเอ็มเพอราโด ส่วนลักษณะของการใช้งานเนี่ยก็จะใช้กรุผนังหรือว่าปูอาคาร ใช้ทำ top โต๊ะ แล้วแต่ว่าแต่ละท่านเนี่ยจะดีไซน์ออกมาแบบไหนชอบแบบไหนเนี่ยสามารถจะสั่งทำได้เลย มาพูดถึงเรื่องคุณสมบัติกันดีกว่าเนี่ยถ้าไม่พูดก็คงไม่ได้เลย โดยคุณสมบัติของเจ้าแผ่นลามิเนตหรือว่าแผ่นลายหินอ่อนเนี่ยนะหนึ่งก็คือเลยไม่ลามไฟและป้องกันความชื้นอย่างแน่นอน ป้องกันกรดด่างการกัดกร่อนหรือว่ารอยขีดข่วนได้ดีและก็สูงมาก หลากหลายมีความทันสมัยจะไม่มีการซ้ำลายกัน อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะซีเรียสเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สีไม่ซีดไม่จางสามารถคงความเป็นสีและลายหินเนี่ยโหดูได้เป็นร้อยร้อยปีเลยกันเลยทีเดียว มีน้ำหนักที่เบาสามารถสต็อกจัดส่งได้ง่าย ช่วยให้ประหยัดและก็คงทนสภาพ เรียกได้ว่าซื้อครั้งเดียวใช้ได้คุ้มกันเลยทีเดียว และที่สำคัญและสิ่งสุดท้ายก็คือการติดตั้งที่ง่าย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการแนะนำแผ่นลามิเนตลายหินอ่อนนะครับและหากท่านใดเนี่ยที่กำลังมองหาวัสดุตกแต่งบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผนังหรือว่าแบบพื้นหรือว่าแบบสังเคราะห์เนี่ยสามารถทักไลน์หรือดูเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท Tilethailand เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ